สวัสดีครับ Ray นะครับ วันนี้ก็มา นั่งเล่น แถวทะเลสาบเมืองทอง ก็บรรยากาศตอนเย็นๆ ก็สบายๆ คนใกล้ๆแถวนี้ ก็จะมานั่งเล่นกันเป็นประจำ ก็จะมาหัดขับรถกันมั่ง มาเล่นเครื่องบินบังคับมั่ง มานั่งพักผ่อน แต่วันนี้ Ray ไม่ได้มาคนเดียว พาใครมาด้วย พาเจ้าตัวเล็กมาด้วย ทายสิเป็นใคร แอนแอน เยอะครับ นี่ พาเจ้าตัวเล็กมาด้วย ทักทายหน่อย เจ้าตัวนี้ชื่อว่าเจ้าสิงโต รู้สึกมันจะตื่นตื่น ไม่เคยออกมาข้างนอก นานแล้วไม่ได้ออกมา นี่จะซนมากอยู่ที่บ้าน พอออกมาก็ มันคงไม่คุ้นเคยมั้งก็เลยดูเงียบๆนิ่งๆ <laughs> ปกติอยู่บ้านก็จะซนมาก วิ่งซน อายุก็สี่ขวบแล้วครับ อ่า ให้มันวิ่งเล่น อีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ อีกตัวหนึ่ง นี่ว่าชื่อเจ้ากาแฟ ตัวนี้ตัวโปรดเลย อายุก็ ห้าปีแล้ว ถ้าเป็นคนก็ ถือว่าอายุเยอะแล้ว เป็นตัวที่โปรดมาก จะไม่ค่อยดื้อ ไม่ค่อยซน อุ้มง่าย จะไม่ค่อยกัด <laughs> น่ารัก น่ารักไหมครับ ทักทายหน่อย ก็วันนี้พามันเดินเล่น ไม่ได้พามานานแล้ว ให้มันเดินเล่นก่อน ใครอยู่แถวนี้ก็มานั่งเล่นมาเที่ยวเล่นได้วันแถวนี้เห็นไหม บรรยากาศสบายๆ ลมเย็นๆ ก็คลายเครียดดี เดี๋ยวพาเจ้าตัวเล็กไปเดินเล่นก่อน บ๊ายบายครับผม